วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ TikToker ท่านหนึ่งที่เป็น CEO ได้นิดหน่อยและตรงนี้คือจุดเกิดเหตุนะคะ
ในการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งนะแม่งใช้ เงินใช้เวลาเยอะมากเลยแล้วก็เลี้ยงดูฟูมฟักมันเสร็จนะเผลอๆแม่งไปมีผัวคือเลี้ยงดูจากไม่มีอะไรเลยจนกระทั่ง เลี้ยงมันจนมันสวยอะมันก็ไม่มีผัว
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่หนึ่ง
ครับผม
หรือว่าเรียกป้าป่าดีคะ
อันนั้นคุณต้อง qualify ก่อนครับ
โอ้โหเฮ้ย qualify ยังไงพี่
คุณต้องผ่านการคัดเลือกการคัดตัวนะคุณจะมาเรียกป้าป๋ามั่วไม่ได้ครับผม
โอ้โห
ขอให้ผมไม่หล่อนะครับผมก็เลือกนะครับพี่เก๋ครับ
<laughs> ประเด็นแรกที่จะถามพี่หนึ่งเข้าประเด็นเลย
ครับ ที่ ว่าอะไรครับ
ว่าปปเนี่ยคืออะไรมาจากไหน
ว่า ปปก็เป็น ป้าป๋าไงหรือป๋าป๋าป้าป๋าป๋าป๋าเนี่ยแล้วแต่ว่าใครเป็นคนเรียก
แล้วจุดเริ่มต้นมาจากใครเป็นคนเรียก
จุดเริ่มต้นก็มาจากนอนอไงเป็นคนเรียก
เลิกลักนิดหน่อยนอนอเป็นใครคะ
ก็ นอนอเป็นคนเรียกไงปปไม่งั้นจะมีนอนอปปเนี่ยมันมีไว้เพื่อคู่กับนอนอ นึกออกไหมครับเพราะว่ามันเป็น ถ้าไม่มีนอนอก็ไม่มีปปปปไม่มีปปเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีนอนอ
ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุคือจุดเริ่มต้นที่พี่ทำ TikTok ถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หรือว่าเป็นจุดอะไร
อันนี้เป็นจุดที่เราทำคลิปแล้วมันเป็นคลิปที่มีคนดูเยอะที่สุด ของเรา
คลิปที่ทำให้คนรู้จักตอนนี้น่าจะ10
คลิปที่ทำให้เราไปเปลี่ยนชื่อเป็นปปรวยกว่าย่อมดีกว่านี่แหละคลิปนี้แหละ
อ๋อ แล้วตอนแรกเป็นชื่ออะไร
ตอนแรกชื่อว่าพงธรธาราชัยครับคลิปนี้ <laughs> ช่องเราชื่อเต็มเลยครับพงธรแล้วก็
โอ้โห
P1 for all ก็คือพี่หนึ่งเพื่อทุกคน
เคยเห็นพี่หนึ่ง for all
พี่หนึ่งมัน account เราเนี่ย account เนี่ยชื่อ P1 for all ก็คือพี่หนึ่งเพื่อทุกคน
อ๋อพี่หนึ่งเพื่อทุกคน วันแรกที่เราทำเราทำเพื่ออะไร
เกือบครบ 3 ปี เราทำเพื่อความสนุกสนานครับเราทำเพราะเราเล่นครับแล้วมันก็มีโปรแกรมของพี่ซิดนีย์อ่ะโปรแกรม Ultra Influencer ครับ เขาสอนวิชาพวกนี้เขาก็มีพี่ตีโอเป็นอาจารย์อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
พี่ตีโอเนี่ยเป็นอาจารย์คนแรกของเราเลยนะในการทำ
จริงมาก
TikTok เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปเรียนกับเขานะครับเราส่งลูกน้องเราไป2คนเราลูกน้องเราไปเรียนแล้วเราก็ไปเป็นสปอนเซอร์เพราะว่าลักษณะของ Ultra Influencer นี่คือเขาทำการหยิบ
ค่ะ
product มา pitch แล้วก็เอาให้เด็กให้แต่ละกลุ่มมาแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วก็ pitch
อ่าฮะ
product ของสปอนเซอร์ครับผม
เริ่มทำคลิปตัวเองได้ยังไงตอนนั้น
คลิปตัวเองก็ทำมั่วมันก็มีคนดูก็ทำคลิปของผมทำมั่วสุดๆไปเลยครับมันจะมีธีมนิดหน่อยตรงที่ว่า เป็นช่องแบบ ป๋าเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยป๋าไม่ใช่ป๋าเลี้ยงเด็ก ป๋ากับเด็กป๋ากับเด็กป๋า
<laughs>
มันจะมีธีมเล็กๆอยู่เหมือนกัน ป๋าอวดรวยอันนี้ชื่อพวกนี้เป็นชื่อที่นอนอเขาตั้งไว้ให้เรา
อืม
ป๋าอวดรวยสถานะปัจจุบันของเรานะครับคนดูเราเนี่ยเดือนละประมาณ4 ล้านครั้งก็อาทิตย์ละล้านอ่ะ
อืม
อาทิตย์ละล้านครั้งก็หัวใจก็ประมาณแสน 200,000หัวใจต่อวีค
แล้วจริงๆพี่มีเด็กกี่คน
ไม่มีเป็นโสดและรวยมาก
พี่โสดจริงเหรอ
โสดรับสมัครด่วน หลังจบรายการเนี่ยตรงนี้ใช่ตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้
อันนั้นน่ะ
Line Official ตรงนี้กดสมัครเลยตอนนี้ต้องการคนมาช่วย ดูแลเยอะมากเพราะว่าแบบจิตใจอ่อนแอมากเศร้าแบบ
อือหือ
ตอนนี้อยากโสดและรวยมากสุดยอดเพราะว่าโดนผมอยากให้มีคนมาหลอกเพิ่ม
พี่ทำเหมือนแบบว่าพี่เลี้ยงเด็กจริงๆเลยอะคือดูแล้วมันอินมากเลยอะ
พี่ไม่เลี้ยงเด็กนะเป็นสิ่งที่เขาเชื่อกันมามันไม่เคยมีอยู่จริง
ดังนั้นข้อมูลในคลิปนั้นคือแบบว่าใช้เงินเท่านั้นเท่านี้คือเราเอามาจากไหนครับ
เพราะว่าผมสามารถคำนวณได้ไป ถูกไหม
คำนวณเหมือนเล่นหุ้นอ่ะเนาะ
สุดยอด
ใช่ป่ะ
เพราะเราเก่งนะ
เออ
ผมคำนวณได้ไม่จะไปยุ่งผมถามว่าทำไมเงินมันน้อยมากมันเสียชาติตระกูลป๋าหมดน้อยมาก
อันน่ะ
เงินที่ทำมันน้อยมากนะคุณไปถามสมาคมหรือยังว่าเขาค่าเอเวอเรสในการเลี้ยงเด็กเท่าไหร่กันแน่
พี่อยู่ในสมาคมด้วย
ก็เป็นสมาคมลับ <laughs>
ตกลงมีเด็กหรือไม่มีเนี่ย
ไม่มีมันจะมีบ้านถ้าผมมีผมก็ยืนหยัดในสังคมอะไรไม่ได้แล้วสังคมยุคนี้เขาไม่ยอม
แล้วใครเป็นคนคิดอ่ะไอ้พวกคอนเทนต์แบบอวดรวยเด็กป๋าอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดเอง
ประมาณนั้น ไม่มีผมคิดเอง 100% นะครับขอโทษนะครับมันเป็น
อืม
ไม่มีคลิปคอนเทนต์ไหนเลยที่มีคนอื่นคิดให้นอกจากคอนเทนต์สปอนเซอร์
อ๋อ
ที่เขาจ้างเราเราก็เลยไม่ต้องคิดเพราะว่าเขาจ่ายเงินเราก็เลยทำเลย
อ๋อ เราก็ทำคอนเทนต์แบบเกี่ยวกับหุ้นมั่งเกี่ยวกับเรื่องเด็กป๋าอวดรวยอะไรอย่างนี้มั่งแล้วก็มันก็มาปังคลิปนี้ใช่ไหม
คอนเทนต์ของผมดังมาก่อนแล้วครับขอโทษนะครับพี่เก๋ครับพี่เก๋ดูไหมไปดูใน
อันน่ะ
Facebook ของพี่หนึ่งนะครับ2022เนี่ยก่อนจะขึ้นปีใหม่เนี่ยวันนั้นมี follow อยู่ 400,000 อยู่แล้วนะครับ
ใน Facebook
ขอโทษนะครับโพสต์อยู่ใน Facebook ของผมเนี่ยเพราะผมให้ดูว่านี่นะเรื่องนี้ทำมาโดยบังเอิญนะแล้วก็นี่ดูเนี่ยโอ้โหแม่ง
อือฮึ
follower 400,000 แล้วนะแล้วพอมีคลิปในตำนานขึ้นมาปุ๊บนะโอ้โห
ค่ะ
follower แม่งเพิ่มเป็น 500,000 กว่า
อ่า
แล้วก็ไลค์ก็พุ่งกระฉูดไปเป็น6 ล้าน 7 ล้านหัวใจเพราะว่ามันก็จะคนก็จะเริ่มสงสัยเลยปปเป็นใครแม่งก็ไล่ดูไล่ดู
อืมอืมอืม
ไล่ย้อนดูทุกคลิปเลยก็เลยขึ้น คลิปที่เราขึ้นล้านวิวได้เยอะมากเพราะว่าไม่รู้มันดูอะไรผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะดูกันทำไมของพวกนี้บางทีถ้าเป็นของชาวบ้านเราทำให้ฟรียินดีทำอยู่แล้ว
อ่า
เนี่ยของอะไรไม่รู้ถ้ามันเป็นของแบบ อันนี้ของชาวบ้านเขาส่งมาหรือน้ำผึ้งหรือเป็นของแบบ
ค่ะ
ของลูกศิษย์ของ social impact พวกน้ำพริกหรือของอะไรที่มัน
อ่า ค่ะ
เป็นของชาวบ้านเราทำให้ฟรีเลยครับวันทำน้ำผึ้งเราก็ทำให้ฟรี
อ่า รายได้ในส่วนอินฟลูเอนเซอร์อ่ะเป็นของส่วนตัวของพี่หนึ่งหรือว่าเป็นของ
เข้าบริษัททั้งหมดครับ
อ๋อเข้าบริษัทหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวไปดูบริษัทที่เป็นบริษัทตัดต่อเราดูว่าเป็นยังไง
อ๋อแล้วตอนนี้สัดส่วนรายได้มันเยอะไหมพี่
ก็เยอะเหมือนกันเพราะว่ารายได้ของบริษัทตัดต่อเรามันน้อยไง เยอะเหมือนกันถ้าเทียบกับ รายได้จากการตัดต่อเนี่ยเพราะเราได้รายได้จากการตัดต่อคลิปจากการไปทำช่องของคนอื่นมันประมาณเดือนละ500,000
ค่ะ
กว่าบาท
อืม
จากการที่รับทำช่อง MAI ช่อง
คือเรารับทำพวกตัดต่อเนี่ยมีอยู่แล้ว
มันมีประมาณ500,000 กว่าบาทอยู่แต่รายได้จากอินฟลูเอนเซอร์รายได้จากการสอนนี่ก็ประมาณหนึ่ง
โอ
ประมาณพอ้สมควรมาก ถือว่าเลี้ยงลูกน้องเราได้เพราะลูกน้องเรามีกันอยู่เดี๋ยวต้องไปดูเอง
เดี๋ยวจะคุยกับพี่หนึ่งในหมวกของความเป็น CEO บ้างนะคะเมื่อกี้เราคุยในหมวก TikToker มาแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่หนึ่งเนี่ยมีหมวกหลายใบเดี๋ยวเราไปดูว่าในหมวกของ CEO เนี่ยพี่หนึ่งทำอะไรบ้างแล้วก็ PPS เนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างอาณาจักรของเรามีอะไรบ้างอย่างนี้เนาะพาไปดู
PPS มันมีมากกว่าพี่หนึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นเขาสอน training เรื่อง BIM ของลูกน้องเรา ชั้น4เป็นห้องอบรมนี่เป็นพนักงาน PPS เขาอบรม วิชา BIM ส่วนคนที่สอนอยู่เนี่ยเป็นพนักงานของเราเอง เนี่ย คือ PPS ไม่เป็นบริษัทที่ดีมากตรงว่าอะไรไหม นอกจากกูจ้างมาแล้วเนี่ยนะครับ แม่งยังต้องจ่ายเงินให้มันเรียนด้วย โอ้โหประเสริฐจริงๆอันนี้นะครับเป็นชาว ตัดต่อของบ้านเรานี่ดูดิเห็นไหม
อ๋ออันนี้เป็นชั้นตัดต่อเหรอคะ
คุณดูนะครับอันนี้เขากำลังตัดต่อหุ้นอะไรก็ไม่รู้นี่คือหุ้นอะไร TPS เห็นปะ
สวัสดีค่ะ TPS อ๋อ
อันนี้เขาทำแข่งกับ eFinance เลยนะครับเนี่ย ดูดิ
<laughs> ทำอะไรคะวิดีโอ present หรอหรือว่า
ก็วิดีโอ present ถ่ายรูปถ่ายผู้บริหาร
ค่ะ อื
มีสัมภาษณ์ผู้บริหารทำอินโฟกราฟิก
ม อืมอืม
ทำดูแลเว็บของสมาคม
ค่ะ
ที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วมีทำพวกนี้เราก็เลยมีรายได้จากพวกนี้ด้วย
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับเรามีรายได้
ซึ่งไม่ใช่ส่วนตัวใช่ไหมตอนแรกอะเก๋เข้าใจว่าเป็นส่วนตัวของพี่หนึ่งนะเนี่ย
ไม่เข้าบริษัทรายได้ส่วนตัวเรามีครับจากการที่เราขายของ Affiliate ใน TikTok อ่ะเราได้เงินอยู่
อ๋อเวลา affiliate อะ
วันละ 1,000 2,000อ่ะใช่มันก็จะอยู่ใน
แปะปักตะกร้าอะไรพวกนี้แปะ
แล้วปักตะกร้าเนี่ยของเราเลยถ้าใครซื้อ
อ๋อ
ปักตะกร้าเนี่ยของพี่หนึ่งก็กดซื้อเลย
ตอนนี้มีตะกร้าอะไรบ้างนะ
ก็เป็นหนังสือ
หนังสือส่วนใหญ่ใช่ไหมคะอืม
ส่วนใหญ่เป็นหนังสือครับ แต่เราเคยขายหนังสือหมดทั้งหมดแพงนะขายเป็นหมื่นเลยครับ 10,000 บาทหมายถึงว่า affiliate นะ10,000
อืม
บาท
ค่ะ
เพราะเราขายให้เขาเป็นแสนนะครับขายอะ
ว้าว คือมันมีด้วยล่ะ
แผนกนี้มันเป็นแผนก CSR ของ PPS มาก่อนแล้วมัน spin off CSR ของเรามันก็คือการเป็นต้นแบบเหมือนกับมีการสอนทำไมเราถึงต้องสอนเพราะว่าเราเป็นบริษัท consult
อ่า
บริษัท consult ต้องสอนเพราะว่า consultant ต้องการ เป็นคนมีความรู้และเป็นคนที่มีความดี
ค่ะ
คู่ความรู้ความดีบวกกับความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นเราถึงเน้นการสอนแม้กระทั่งการเขียนความยั่งยืนเขียนรายงานความยั่งยืนแล้วบริษัทเราก็เขียนเก่งด้วย
อืม อืม
ความยั่งยืนเนี่ยมันประกอบด้วย3อย่างก็คือ environment social แล้วก็ good governance
ค่ะ
ซึ่ง environment เนี่ยตอนนี้เทรนด์มาเลยคือคาร์บอน
คาร์บอน
เทรนด์คาร์บอนซึ่งเทรนด์คาร์บอนเนี่ยมันบริษัทเราเป็น consult มันก็เลยมีบริษัทลูก
อื
สามารถไปตรวจวัดคาร์บอน
ม
วัดคาร์บอนวัดก่อนเสร็จแล้วก็ certify เสร็จแล้วก็ลดด้วยการใช้ EV charger หรือว่าใช้โซล่า
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ offset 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 เช่นว่าไปปลูกป่าก็เลยเห็นพี่หนึ่งไปปลูกป่าวัด
อ่า
certify ลด offset
เมื่อกี้พี่หนึ่งเล่าค้างไว้อยู่อะว่าเรามีธุรกิจเก่ากับธุรกิจใหม่ใช่ป่ะ
ธุรกิจเก่าคุมงานธุรกิจใหม่ของเราก็คือมีงาน
ธุรกิจใหม่คืออะไร
media ที่เราทำนี่ไง
อ๋อ
ก็คือธุรกิจงาน media งานประชาสัมพันธ์งานช่วย PR ให้ช่องอื่น
อ๋อ
งานคล้ายๆ efinance เนี่ยที่ผมบอกเป็นผมเป็นคู่แข่งกับ
ค่ะ
efinance แต่ว่าผมก็ไม่ได้แต่ผมแตกออกไปนอกจากนั้นไปด้วยไม่ได้ทำแค่ว่าการเงินอย่างเดียวคือผมไป
<laughs> เป็นพันธมิตร ค่ะ
บุกไปถึงพวก อะไรก็ตามที่เขาจ้างก็ทำ
อื ม
รถยนต์โรงงานศัลยกรรมอะไรก็ทำไปหมดแหละครับ
ค่ะก็เป็นธุรกิจมีเดียแบบนี้
ธุรกิจมีเดียมันงอกมาจากงานเสริมของเราไง
มาจากอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหม
คือเรียกว่าทำอะไรนะทำงานอดิเรกจนทำงานอดิเรกจนกลายเป็นอาชีพอ่ะ
เออเออเออ
เหมือนกับเผื่อว่าโดนไล่ออกจะได้มีอาชีพเสริมในตอนนี้
แล้วยังไงคะสถานการณ์ตอนนี้คือ
ตอนนี้ไปกด ดู TikTok ที่เป็นขายของอ่ะผมได้เงินทุกวันผมได้เงินมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะทุกวันเลย
อื
มีกดทุกวันผมยังอวดลูกน้องเลยทุกวันเลย
ม ค่ะ
เงิน เข้าไปใส่ True Money อ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เราไปกดเล่นเราเอาหนังสือมาขายนะครับคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งทำเงินง่ายจังวะอะไรวะ
ค่ะ
<laughs> เนี่ย
เออพี่ดังแล้วไง
คุณก็อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นสิครับกว่าจะดังกว่าจะเริ่มจากศูนย์
เออ เออเออ
กว่าจะเริ่มจากกว่าจะถึงแสนนั่นเริ่มจากหลักสิบมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีธุรกิจนั้นเราก็มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเรามีบอนด์อยู่
เออเออ ค่ะ
บอนด์เราเนี่ยที่บอกบอนด์เรามีหุ้นกู้อยู่แค่120ล้านเหลือแค่120ล้านนะ
ค่ะ
แต่สินทรัพย์ collateral เรามีสินทรัพย์ collateral เราไม่ใช่ว่าเป็นบอนด์ที่ไม่มีหลักประกันนะครับ
อืม
มันต้
สินทรัพย์เราคืออะไรบ้าง
องแยกให้ออกสินทรัพย์เรามีหลักประกันเป็นที่ดินในภูเก็ตอยู่นะครับไร่ละ 35ล้านบาทขายได้มีประเมินเป็นโฉนด
อืม อืม ค่ะ
เราก็ดูรูปได้ไปกดดูรูปได้เลยสินทรัพย์เราเนี่ยมีเกือบ400ล้านในขณะที่หลักทรัพย์ที่กู้เนี่ย
อืม
มีแค่120เอง
อืม
เหลือ
ค่ะ อสังหานี่ก็เป็นธุรกิจใหม่ของเราใช่ไหม
แล้ว เป็นธุรกิจใหม่เราก็ถือหุ้นโดย
ค่ะ
PPS เนี่ย 99%
อืมอีก1%นี่ใคร
ก็ผมไง
อ๋อโอเค
ถือหุ้นโดย PPS 99% 1% โดยผม
อืมอืมตอนนี้ PPS สัดส่วนรายได้เป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้าง
แต่ส่วนรายได้ก็มาจากงานคุมงาน
อืม คือธุรกิจเดิมเนี่ย
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
อ๋อยังเป็น90กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่
ใช่มาจากงานคุมงานเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
ค่ะ
รายได้ของภูเก็ตเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ consolidate เรารับรู้เฉพาะกำไรอย่างเดียวเราไม่ได้
อ๋อ
consol ซึ่งความเป็นจริงเรา consol ได้เพราะเรามีสัดส่วนกรรมการและมีสัดส่วนหุ้นมากกว่า
ใช่
50% เรา consol ได้แต่เราไม่ consol
ค่ะ เออทำไม
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขายได้ต่อเนื่องไปนึกออกไหมคือพอขายแล้วหยุด
อ๋อ
คือพอขายปุ๊บ
ค่ะ
มันก็เกิดโควิดมันก็หยุดขายแล้วก็หยุดถ้าเราไป consol ปุ๊บรายได้มันก็กระดึงกระเด้งไปเด้งมา
อ่าอ่า
เรายังไม่ consol แล้วงานมันยังไม่มีความแน่นอนมันไม่มีความชัดเจน
อ๋อ
ได้จากมีเดียก็ประมาณ 5% เองตอนนี้มีประมาณ 5% เพราะรายได้ประมาณ10 ล้านนะ
อืมก็คือยังน้อยถ้าเกิดเทียบกับงาน
ก
คุม็
น้อยแหละแต่ถ้าเทียบกับจำนวนคนที่ใช้มันก็เยอะกว่านะ
อ่า
ถ้าเขา per head นะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกน้องผมมีกันอยู่ 5-6 คนเนี่ยผมทำรายได้ลูกน้องผมมี5คนผมทำรายได้ได้ปีละ10กว่าล้านเนี่ยผมทำได้มากกว่านะ
อ๋อก็ตกหัวละ2
เพราะว่าใช่เพราะอันนี้แม่งทำกันได้หัวละล้านเองนะใช่ครับ
ล้าน อ่า
ถ้าเป็นลูกน้องที่ภูเก็ตผมยิ่งทำได้เยอะหนักเลยนะพวกลูกน้องที่ภูเก็ตมีกันอยู่ ทำกันอยู่ 3-4 คนเหมือนค่ายบางระจันอย่างเงี้ย
ไหนลองวิเคราะห์หุ้น PPS เลยค่ะ
ห
ตอนนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เราดู50 ตังค์
ุ้น PPS เนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่
เออ
PPS เนี่ยมันมีรายได้มัน400กว่าล้านบาทปีนี้ได้เป้าแน่นอน400กว่าล้านบาท
อืม ค่ะ
นะครับราย margin ก็เน็ตก็ 10% เพราะฉะนั้นกำไรก็ประมาณ
อืมอืม
แต่ว่ามันมีหนี้มันมีบอนด์ต้องเสียค่าบอนด์
ค่ะ
แล้วมันก็มีความเสี่ยงจากการที่กำไรเนี่ยมันเป็นกำไรรับรู้ทางตัวเลขเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารับรู้จริงเนี่ย มันรับรู้ได้หรือเปล่าหมายถึงว่ามันเป็นกำไรรับรู้ทางตัวเลขเช่นว่าเราเก็บเงินเท่าเปอร์เซ็นต์เราทำงานไปเรายังเก็บเงินไม่ได้หรือต่อสัญญาไม่ได้แต่บัญชีเราก็ลงไปแล้วตามรายรับที่ใช้จริงตามต้นทุนเขาเรียกว่าลงไปตามต้นทุนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืมอืม
ความเสี่ยงคือว่าถ้าสมมติว่าพอทำไปแล้วลงตามต้นทุนไปแล้วเนี่ยสุดท้าย มันไม่สามารถเก็บเงินได้หรือเกิดเหตุอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีโอกาสโดน revert
อืม
ของรายได้ที่คุณบันทึกไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
ถ้ามีกระแสเงินสดแปลว่าคุณเก็บเงินมาได้แล้วคุณไม่มีปัญหา revert อันนี้คือ PPS
อืม
ส่วนบริษัทแม่เป็นประมาณนี้ส่วนบริษัทลูกเนี่ยมันมี ตัวที่มี potential อยู่คือสินทรัพย์ที่ภูเก็ตซึ่งเราขายไปแล้ว2 หลัง
อืม ค่ะ
หลังละ450ล้าน
อืม
ราคาขาย per หลังเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราขายได้แล้วถ้าเราเริ่มขายได้เนี่ยมันก็จะเป็นรายได้เข้ามาใน PPS ที่ทำให้เรามีรายได้เติบโตมากๆในปีหน้าแล้วก็ปีนู้นเพราะว่า
อืม
เราทำเนี่ยบ้านโครงการเนี่ยมัน3ปีคือกว่าจะรับรู้รายได้หมดเนี่ย
ค่ะมีกี่หลังคะทั้งโครงการ
มี4หลังใหญ่แล้วก็8หลังเล็กรวม12หลัง
อืม
ถ้าเราเริ่มขายได้สัก kick off ไปได้ขายเพิ่มอีกหลังนึงเราก็น่าจะเริ่ม run ได้ถ้าเราได้ทุนมาเพิ่มเลยนะ
อืม ถามแทนผู้ถือหุ้นราคาหุ้น PPS เนี่ยเมื่อไหร่จะขึ้น
คุณไม่มีทางขึ้นได้จนกว่าพี่หนึ่งจะมีกำลังใจผมบอกคำนี้เสมอ
โอ้
วันไหนที่คุณเห็นพี่หนึ่งแม่งโห โชว์เลยอท โชว์เก้าอี้โชว์ของอันนี้แหละครับกดเลยครับ เพราะเวลาผมมีเงินอ่ะผมก็ต้องโชว์รวยอยู่แล้วครับมันเป็นสิ่งนิสัยของผมครับผมเป็นคนชอบอวดครับ
อาจจะมีหลายๆคนเห็นพี่เป็นไอดอลนะแบบรวยกว่าย่อมดีกว่าพี่บอกเคล็ดลับความรวยดีกว่าทำยังไงให้รวย
เคล็ดลับความรวยคุณก็ต้องมีเงินเหลือ
เออขอสัก สามข้อได้ไหมขอสักสามข้อทำยังไงให้มีเงินเหลือรวยแบบปอปออย่างเงี้ย
step หนึ่ งคือคุณอย่าไปเลี้ยงเด็กเหมือนปปมันเปลืองตังค์ step ที่หนึ่งคือคุณต้องควบคุมรายจ่ายให้ได้
ค่ะ
เพราะว่ารายได้คุณควบคุมไม่ได้แต่คุณควบคุมรายจ่ายได้
อืม
step ที่สองลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ
อ่ะ
step ที่สามหาความรู้อย่างมัวแต่ถามป๋าอยู่ว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นหรือเปล่าทำอย่างนี้ทำยังไงทำอย่างนี้ทำยังไงที่ผมสอนคุณก็ไม่รู้จักดูก็ดูว่าพี่หนึ่งเขาทำยังไงก็ดูว่า
อืม
เวลาวิเคราะห์เนี่ยมี step ยังไงบ้างแล้วก็ดูว่าหนึ่งอุตสาหกรรมนั้นเป็นยังไง
ค่ะ อ่า
เราไอตัวไอเรื่องนี้อยู่อุตสาหกรรมอะไรมันอยู่ในเทรนด์หรืออยู่ นอกเทรนด์
อ่าอันนี้เป็นหลักการเลือกหุ้นของพี่หนึ่งใช่ไหม
เวลาเราเลือกหุ้นเราดูภาพใหญ่ก่อนเลยเวลาเลือกหุ้นทุกถ้าดูทุกคลิปของผมเนี่ยมันเหมือนกันทุกคลิปเลยนะครับเรื่องที่หนึ่งดูก่อนหุ้นตัวนี้
ค่ะอ่า อืม
ทำอะไรอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรอุตสาหกรรมนั้นกำลังจะขึ้นหรือจะลง
อืมอืม
กำลังจะเป็นยังไงลูกค้าเรื่องที่สองลูกค้าเป็นใคร
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยลูกค้ามันรวยลูกค้ามันจนลูกค้ามันประจำหรือลูกค้าไม่ประจำ
อ่า
คุณถ้าคุณขึ้นราคาลูกค้ายังซื้ออยู่หรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อย่างเงี้ยคือดูว่าลูกค้าคุณเป็นใคร
อ่า
แล้วถ้ามันดูดีปุ๊บคุณก็เริ่มไปดูราคาว่าราคาเนี่ยมัน
มันแพงเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันยังถูก
แพงหรือถูกแล้วคุณก็ดูย้อนหลังว่ายังไง
อ่า
ขึ้นราคาของคุณเนี่ย PE เท่าไหร่ได้กำไรเป็นยังไงที่สำคัญต้องดูกระแสเงินสด เพราะว่าบางทีมีกำไรแต่แม่งไม่มีกระแสเงินสดว่าประมาณนี้พอคุณเข้าใจเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปดู
อ๋อ
ดูกราฟมันจะเข้าสุดท้ายก็ต้องไปดูกราฟอยู่ดี
อ๋อดูจุดเข้าจุดออกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ดูเข้าจุดออกไปแล้วก็ดูแล้วปันผลอย่าไปดูไม่มีใครเขาดูหุ้นปันผล ปันผลไม่ต้องดูอย่าเวลาจะซื้อหุ้นแล้วบอกว่าจะให้ปันผลเท่าไหร่ไม่ดูหุ้นปันผลแปลว่ามันไม่เติบโต
อืม
ปันผลเนี่ยคือมันจ่ายคืนให้รายใหญ่
อ่า
จ่ายคืนให้เจ้าของแปลว่าหุ้นตัวนี้ไม่เติบโตแล้วก็เลยปันผลมา
ค่ะ
คืนให้เจ้าของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เติบโตหุ้นปันผลจะเอาทำไม ประมาณนี้รวยกว่าย่อมดีกว่าครับ
เนี่ยปิดสวย
Super Exclusive efinanceThai Only
พี่เฉลยได้หรือยังว่านอนอคือใคร
นอนอก็คือใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนี้แหละครับ